พอมันระแวงปุ๊บระแวงจนรู้สึกมีความรักแล้วมันทรมาน
ค่ะ
นะครับ มันมีทางแก้ไหมฮะอาจารย์หมอ
มีทางแก้
<coughs> ต้องทำยังไงฮะ
เรา
แต่แต่มันมาจากสองอย่างนะฮะคือจากการเลี้ยงดูจนระแวงเกินเหตุนะฮะอันนี้ก็เป็นไปได้
ค่ะ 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 ค่ะ
ใช่ไหมฮะหรืออย่างที่สองอ่าอาจจะถูกแฟนคนที่แล้วทิ้งมา
ค่ะ
หนักๆเราก็เลยระแวง
ค่ะ ค่ะ
ทางแก้ต้องยังไงฮะมียากินไหมฮะ
กลัวอะไรต้องเผชิญมันอย่างนั้น
กลัวอะไรต้องเผชิญมันอย่างนั้นเอาก็กลัวถูกทิ้งทำยังไงฮะอย่างนั้นนี่
ก็ลองทิ้งเขา
<laughs> คือหมายถึง
ทำไมต้องถูกทิ้ง ต้องทำไมต้องเป็นตัวหลอก
ก็คือกล้าใช้ชีวิตของตัวเองไปซะเลย
ถูก ถ้าถ้ากลัวถูกทิ้งทำไมไม่คิดย้อนกลับว่า reciprocal vice versa
อือฮึ
กลัวเขาทิ้งทำไมเราไม่ทิ้งเขา
อืมแต่แต่ยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเราอาจจะไม่ทิ้งเขาแต่เหมือนกับฝึกให้ไปใช้ชีวิตของตัวเองอย่างนั้นนะ
ฝึกใช้ชีวิตตัวเองถูกต้องค่ะ
อ๋อ แล้วถ้ามันความทรมานนั้นขึ้นมา
กลัว
กลัวเขาเห็นภาพแล้วเดี๋ยวเราหายไปสามชั่วโมงต้องไปมีคนอื่นสิบคน
เป็นโฟกัส
เปลี่ยนโฟกัส
ค่ะ